สวัสดีค่ะ <laughs> ลองส่งไลน์เบิ่งค่ะ มื้อนี้อากาศบ่ดีค่ะ ฝนตก เลยบ่ได้ออกไปหาเห็ด <laughs> โอ้ย อยู่บ้านซักผ้า อยู่บ้านซักผ้าเฮ็ดหมูกรอบ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้อากาศบ่ดีค่ะ อยู่บ้าน <laughs> เฮ็ดหมูกรอบอยู่บ้าน ซักผ้าตอนเที่ยง <laughs> เป็นจั่งใดน้อ สำบายดีบ่ ลองส่งไลน์เบิ่งซื่อดอกค่ะ <laughs> โอ้ย มื้อนี้ลองเฮ็ดหมูกรอบซั่นเด้ เตรียมเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง <laughs> บ้านก็รกๆ ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว มีแต่เอาเข้าเตาอบซื่อๆ ลองใส่เตาอบเบิ่งค่ะมื้อนี้ บ่ใส่แอร์ฟรายซั่นเด้ เนาะ <laughs> บ่ลองบ่รู้ค่ะ <laughs> มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ด โอ้ย เปิดเตาอบควันสิขโมงเด้อบัดนี้ <laughs> นี่เด้อค่ะเด้อ โอเคอยู่ อบประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีก บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ เป็นเบื่อๆ เซ็งๆ แต่บ่ได้ไปป่า <laughs> เนาะค่ะเนาะ เนาะ มื้อวันที่ 6 นะคะ 6 กันยาที่ผ่านมานี่ค่ะ ข้อยก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็สำบายดี <laughs> บ่ไข้บ่หยัง บ่ป่วยคืออย่างที่เพิ่นเว้ากันนะ เข็มแรกข้อยก็บ่เป็นหยังเนาะ เข็มที่ 2 ข้อยก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ บ่รู้ว่ากล้องมันเอียงบ่ ลองส่งไลน์เบิ่งค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> หายหน้าหายตาอะไรก็บ่ดีเนาะ <laughs> ค่ะ หมู่ส่งข้อความมา ค่ะ งวดนี้ข้อยซื้อเลขอัน 291 แล้วก็ 58 แล้วก็ตาม 11 อีกเนาะค่ะเนาะ ก็เท่านั้นล่ะค่ะ บ่ได้ซื้ออิหยังมากมายดอก ซื้อหลายก็เบิดหลายเนาะค่ะ ถ้ามันบ่ออกก็เสียดาย <laughs> เสียดายเงินค่ะ ก็เลย แต่ว่าตามเลขตัวเก่าซื่อๆ ค่ะ แล้วก็ 58 ก็มักอยู่ค่ะ 291 ก็มัก 91 19 จั่งซี้ ก็มักซื้อแต่ตัวที่เจ้าของมักกันล่ะค่ะ แล้วก็ ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะบ้านเฮา เบิ่งเวลาก่อน ข้อยบ่ค่อยส่งไลน์หลายก็เลยท่านผู้ชมหนีหมดนะคะ <laughs> ท่านผู้ชมก็ เพิ่น มันบ่เด้งขึ้นเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ติดตาม เดี๋ยวนะเบิ่งเวลาบ้านเฮาก่อน สิ 5 โมงแลงแล้ว ค่ะ ข้อยก็พอดีมันว่างเนาะ การบ้านหยังก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเฮ็ดหมูกรอบไว้ถ้าผัดกิน เวลาช่วงเรียนหนักๆ มันก็บ่มีเวลาเฮ็ด ชั้นสุดท้ายก็จบ <laughs> สิจบให้บ่บุ <laughs> ยากคือหยังเนี่ย ชั้นสุดท้ายนี่เน้นเว้าค่ะ เน้นเว้าภาษามากกว่า แต่ว่าอาทิตย์หน้าสิมีเขียนเนาะ สอบเขียน ก็ยากอยู่ค่ะ ภาษาสวีเดน ค่ะ ผู้ใดอยากตามเลขอะ ตาม 11 แล้วก็ 58 เนาะ 291 ค่ะ ถ้าใผอยากซื้อนำก็ได้ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะ บ่เป็นหยัง <laughs> ข้อยก็ซื้อไปตามภาษาข้อยล่ะ <laughs> ถืกก็ว่าโชคดี ตั้งแต่ซื้อมานี่งวดหลุดไปสองงวดอยู่ค่ะ ซื้อหลายก็เบิดหลาย เอาพอที่เฮาซื้อไหวนะคะ พอได้ลุ้นนำเพิ่นก็พอค่ะ <laughs> อย่าไปทุ่มเทคักกับเลข <laughs> ทุ่มเทหลายก็เบิดหลาย พุ้นเด้ <laughs> บอกแต่เพิ่นติ บอกแต่เพิ่น เจ้าของแฮ่งเบิดหลาย <laughs> เออเนาะ ซื้อหลายเวลาถืกมันก็คุ้มเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน ก็ได้เงินหลาย ถ้ามันออก ถ้ามันถืกเนาะ หมู่ส่งข้อความมาคุยนำ เสียดายค่ะ ตอนนี้เห็ดดำหลายหลาย อยากไปเก็บเห็ด ฝนมันตก อากาศบ่ดี แล้วก็ไปกะเปียกเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าเห็ดดำออกหลายแล้ว เห็ดทรัดคันตาเลนนะ รับรองว่าหลายแท้อาทิตย์นี้ <laughs> เพราะมื้อที่ข้อยไปเก็บนะ มันขึ้นหลายแล้วเนาะ ขึ้นเริ่มใหญ่แล้ว เสียดาย มื้อนี้ผัวสิไปกินข้าวกับหมู่ค่ะ ก็เลยบ่มีไผส่งพร้อมละ แล้วก็อากาศฝนคือมันก็โอเค มันก็ออกได้อยู่ค่ะ มันเป็นฝนตกปรอยๆ เปียกในอากาศซี้นะ มันก็โอเคอยู่ สำหรับข้อยนะ เพราะข้อยมีเสื้อกันฝนเนาะ แต่ว่าผู้ไปส่งนะ เพิ่นสิไปกินข้าวกับหมู่ เพิ่นก็พักผ่อนซี้นะ <laughs> พักผ่อนเพื่อสิออกไปกินข้าวกินน้ำกับหมู่ซี้นะ <laughs> ค่ะ ก็เลยก็สิขี้คร้านไปส่งแหน่เนาะ ก็บ่อยากอันนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าลาวก็พาไปหาซุอาทิตย์เนาะ ก็เข้าใจลาวอยู่ ค่ะ ลองซุเทื่อข้อยเฮ็ดหมูกรอบ ข้อยสิเฮ็ดใส่แอร์ฟรายเนาะ แอร์ฟรายเป็นเตาน้อยๆ ตู้น้อยๆ แต่มันก็เฮ็ดดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหังใส่ได้เทื่อละก้อนเคิ่งซี้นะ จะได้แบบเคิ่งก้อน ก้อนประมาณเนี้ย ก้อนบ่ใหญ่ แล้วมันก็ใช้เวลาอบโดน <laughs> ค่ะ แล้วก็เลยใส่เตาอบไปซะ เตาอบมันใหญ่ อบเทื่อเดียวพร้อมกัน ค่ะ แห้งพร้อมกัน สุกพร้อมกัน <laughs> เออ เนาะ ค่ะ น้องที่อยู่กรุงเทพอะค่ะ ที่ว่าเป็นคนพม่าเนาะ แต่ว่าลาวคุยดีๆ อะค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่า ชื่อแนนบ่ค่ะ ชื่อแนนหรือชื่อนัน <laughs> เพราะว่าข้อยอ่านภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ข้อยอ่านบ่ค่อยเป็นเด้ ข้อยอ่านบ่เก่ง <laughs> เพราะว่าถ้าอ่านอยู่นี่เนาะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษคือเป็นภาษาอังกฤษไปเลยจั่งซี้ จั่งสิรู้เรื่องกัน <laughs> ค่ะ ก็ดีใจที่ได้รู้จักแกเนาะ แกน่ารัก แกน่าฮัก <laughs> ส่งรูปมาให้เบิ่ง ตาฮักค่ะ สวย แล้วก็พูดจาก็ดีค่ะ พูดจาเพราะ ค่ะ ดีใจที่ได้หมู่ ดีใจอยู่ค่ะ ที่ได้หมู่ หมู่ดีอยู่ <laughs> หมู่ใหม่หมู่เก่าค่ะ ดีใจอยู่ที่ได้คนดี หมู่ดีเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ไร้สาระจักหน่อย เพราะว่าว่าง <laughs> ว่างค่ะ เว้าเรื่องหวยเรื่องเบอร์ไปเนาะ ไผได้แล้วก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งค่ะ ลองไปเสี่ยงเบิ่ง เสี่ยงเบิ่งก่อนค่ะ จั่งซื้อ <laughs> ถ้าฝันดีก็จั่งซื้อเนาะ ถ้าฝันบ่ดีก็บ่ต้องซื้อค่ะ เข้าใจค่ะ <laughs> เข้าใจอยู่ ข้อยก็เสี่ยง เสี่ยงหลายข้อยก็ปวดหัว <laughs> เสี่ยงเลข ปวดหัวนำเลขนะ ปวดหัวนำเลข ก่อนเลขสิออก 2 อาทิตย์นี่ปวดหัวมากเลย <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีแค่นี้แหละที่บอกกล่าวกันเนาะค่ะเนาะ ไผมักกะจัด ไผบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอา